กแรกเป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็มานำครับ
เป็นยังไงนะ
ไม่หมดหรอกแกล้งหมดเฉยๆอะ
มานำครับ เขานำก่อน
ใช่ถ้ามันเสียววันหลังก็ต่อน้ำหนัก
สามยกเป็นยังไงบ้างรู้สึกสบายใจยัง สบายใจมั่นใจนะแต่ว่ายกสี่เกิดอะไรขึ้น
ยกสี่ รับเยอะนะครับ
รับเยอะไปหน่อยมีแผลแตกอะไรไหม
ต้องต่อน้ำหนัก
มีไหม
จมูกครับ
จมูก แล้วตอนที่จังหวะแตกเราอะตอนนั้นเป็นไงมั่งตกใจไหม
ไม่ครับ
ไม่ตกใจเหรอแล้วยกสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นทำไมถอยเยอะขนาดนั้นอะ ฮะ
ว่ามาเป็นของเราแล้ว เก็บเป็นของเราแล้ว
เกมเป็นของเราแล้วเราก็เลยออกมาถอย
ครับ ครับ
บัญชีอะไรเนี่ยหอยหวานก็อาชีพ 2,000 บัญชีธนาคาร
แล้ว
<laughs> ฉีดสดๆเลยอ่ะ เสียวไหมตอนนั้นถามนะยกสุดท้ายเสียวไหม
เกมแบบ เสียวมากครับ
เสียวมากเลย จังหวะไหนเลยที่เรามั่นใจคิดว่าเราได้รับการชูมือแน่นอน
ลูกขวาง
ลุกขวาง
เอาบัญชีผมเลยดีกว่า
เขาเป็นยังไงบ้างเขามาเดินบู๊ตอนนั้น
ครับ
อาวุธเขาเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ หนักครับ
ทนได้ ครบยกมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
90ครับ
90เลย
3 ยกได้เยอะ
พอได้รับการชูมือแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น
นี่ก็ ต้องควรปรับปรุงเยอะครับ ปรับปรุงตัวเองเยอะ
จุดไหนบ้างที่ต้องกลับไปปรับปรุง
ลูกเข่าลูกถอยครับ
ลูกเข่ากับลูกถอยนะต่อน้ำหนัก1 ปอนด์มีผลไหมวันนี้ มีอยู่นะอาชีพมีไหม
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจเราดูจากลูกพี่อีกทีหนึ่ง น้ำหนักที่ดีที่สุดเท่าไหร่ครับ
น้ำหนัก105ครับ105ครับ
105
105วันนี้น้ำพุชิง105ป่ะ105หรือ108น้ำพุ
105
105ครับ
105ใช่ไหมอ๋อก็แย่งน้ำพุไม่ได้นะให้น้ำพุไปก่อนนะ วันนี้ฝากแฟนมวยที่ติดตามเราหน่อยครับ
ฝากช่วยเชียร์จะเป็นกำลังใจนะครับไฟต์หน้าจะปรับปรุงแล้วให้มาอยู่
โอเคครับ
ยินดีด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะหลังเกมของขุนหาญค่ะ มีอาจารย์กอบมาร่วมยินดีด้วยค่ะวันนี้
หอยหวานอาชีพ 2,000 กำลังจะเราให้หอยหวานโอนอยู่
ค่ะ
หอยหวานอาชีพได้2เป็นพ่อว่ามันหน้าเหมือนกันเยอะเลย
ยินดีด้วยค่ะอาจารย์
เจ้าของเนี่ยเจ้าของก็